สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ โนนบักข่า Channel กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะไฮ่เลาะนานะครับ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับหญ้าก็เกิดหลายครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าเป็นหญ้า คล้ายๆ หญ้าหังกาว่าซั่นนะครับพี่น้องครับ ขึ้นหลายนะครับดอกเต็มนะครับฝนกระทิมช่วงไป สักระยะหนึ่งแต่ว่าก็พอมีน้ำอยู่ครับพี่น้องครับเหลือแต่ใส่ปุ๋ยนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาย้อนอดีตนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็เลยมา พ้อ นะครับ มาพ้อพืชชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ ถามว่าถ้าเป็นคนสมัยเก่าซ้ำเฮาเนาะครับเนาะอายุ อ่าสี่สิบบวกสี่สิบขึ้นไปฮู้จักกันดีสมัยก่อน นะครับช่วงที่ ฝนลงใหม่ๆนะครับ สมัยก่อนอุดมสมบูรณ์ดีนะครับมันมีอึ่งนะครับ มีกบมีเขียดเขียดโม่นะครับมีแง่มีกระปอมนะครับ ฝนลงใหม่ๆครับ พืชตัวนี้ก็จะ โผล่มาจากใต้ดินนะครับขึ้นมานะครับ แตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับสบลบนะครับพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องคงจะหูจักซื้อเนาะครับเนาะแต่ว่าสำหรับ ผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักนะครับอาจจะบ่เคยเห็นหรืออาจจะเคยเห็นแล้วบ่ฮู้จักซื้อนะครับอันนี้ นะครับบ้านผมเอื้นว่าหวานอูบนะครับพี่น้องครับหวานอูบนะครับ แต่ว่าภาษากลางผมบ่ฮู้จักนะครับว่าเพิ่นตั้งชื่อว่าแบบใดนะครับแต่ว่าบ้านผมเพิ่นเอื้นว่าหวานอูบ นะครับอันนี้ก็เป็นพืชนะครับที่ ถามว่า ใช้ประโยชน์ได้หลายบ่ครับ ที่ผมใช้ประโยชน์นะครับที่เพิ่นพาใช้ประโยชน์ก็คือว่า เอาส่วนของใบนะครับนะครับแบบนี้ครับพี่น้องครับ มันโป่งมาจากดินแทงมาแบบนี้ครับเป็นใบนะครับเป็นยอดอ่อนใบอ่อนนะครับที่มันแทงมาจากดินนะครับ เอาไปมกใส่กบใส่เขียดนะครับใส่แง่ใส่ปอม นะครับเขียดอีโม่มกกบนะครับช่วง ฤดูนะครับโดยเฉพาะฝนลงไม้ครับตัวนี้มันจะแทงจากดินนะครับ อันนี้ นะครับเป็นหวานอูบนะครับเป็นหวานอูบนะครับพี่น้องครับรสชาติก็ บอกว่าถือครับพี่น้องแต่ว่าแซ่บนะครับกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมดีนะครับเราก็สำคัญคือว่า มันสามารถที่จะดับกลิ่นคาว นะครับกับดับกลิ่นคาวของกบของเขียดของแง่ของปลอมได้นะครับเข้ากันเพราะมันหยังนะครับใส่ส่วนของตัวนี้ครับ เพิ่นเก่าไปซับๆไปซอยๆนะครับบางท่านก็คั่นน้ำออกนิดนึง นะครับหรือว่าใส่เลยก็ได้นะครับหมกใส่กบใส่เขียดนี่ที่เพิ่นพาเฮ็ดกินก็แซ่บครับพี่น้องครับ เป็น พืชนะครับ เป็นพืชผักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอันนี้อยู่คันแท้นะผมครับคันแดนตัวนี้ก็ยังหลายครับพี่น้องครับ ผมย่างไปสายนี้เนี่ยเต็มครับพี่น้องครับ บัดนี้มันก็จะ เห็นแต่ช่วงนี้ครับช่วงหน้าฝน พอช่วงหน้าแล้งนะครับ ใบข้างเทิงมันจะ แห้งตายนะครับมันก็จะเหลือเป็นคล้ายๆหัวหรือต้นใต้ดินข้างล่างนะครับ มันจะพักโตอยู่ช่วงหน้าแล้งเพราะหน้าฝน ฝนตกมาไหมครับมันจะแทงขึ้นซบลบแบบนี้ครับแทงขึ้นมาจากดินนะครับแบบนี้นะครับมันกระจวบกับจังหวะที่ฤดูฝนเข้ามานะครับพวกกบพวกเขียดพวกอึ่งพวกอีหยังกระไรนะครับเขาก็เอาตัวนี้มาใส่ประโยชน์นะครับ ว่านอูบบ้านเฮานะครับเอามาให้พี่ให้น้องนะครับได้ ย้อนอดีตไปน้ำกันนะครับสำหรับ สมัยใหม่ปัจจุบันนี้ผู้ที่เกิดไม่ใช่รุ่นอาจจะบ่ฮู้จักเนาะครับว่ามันใส่ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้นอกจากว่าเฮา อาจสิห่างๆนิดนึงเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เรื่องของกบของเขียดนะครับถามว่าเฮากินบ่เฮาก็กินอยู่ครับแต่ว่า ไอ้ตัวนี้ที่เฮาจะไปหาเนี่ยบางทีอาจจะหาในบางพื้นที่อาจจะมีหรือบ่มีก็ได้หรือว่าเฮาอาจจะบ่ได้ ใส่นะครับใส่คือเก่านะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นพาอยู่พากินนะครับ อ่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นนะครับเบิ่งเปียงครับมีแต่แนวเดียวครับผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่าบางมองบางพื้นที่เนี่ยตามคันแท้ไฮคันแท้นาเนี่ยเพิ่น ไถปรับปรับไม่ปรับปรากฏว่าบางเที่ยก็ไถทำให้มันสูญพันธุ์ก็มี อาวานอูบนี่ก็พบน้ำพวกหัวไฮปลายนานะครับน้ำโคกก็มีครับ เวลาเขาไปเก็บเห็ดนะครับก็จะมีอยู่นะครับอันนี้ก็พบได้ทั่วไปนะครับ ถามว่าคิดว่ามีโอกาสสูญพันธุ์บ่นะครับถ้าเขาบ่อนุรักษ์ไว้ก็มีโอกาสสูญพันธุ์ได้คือกันนะครับ อันนี้ว่านอูบนะครับเอามาให้พี่น้องเบิ้งนะครับมันก็จะมีดอกออกมาขาวๆนะครับผมพยายามหาให้เบิ้งอยู่ครับหาไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับคันแท้นะนะครับ คันนี้มันก็จะมีนะครับเกิดเป็นระยะระยะนะครับเห็นไหมครับ เกิดขึ้นนะครับถ้าเขาบ่เห็นอย่างนั้นครับมันก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับมันก็จะเป็นหัวใต้ดินนะครับ สายนี้มีแต่แนวเดียวนะครับว่านอูบ นะครับพาพี่น้องย่างไปเบิ้งนะครับนิดนึงนะครับ เป็นพืชถือว่าเป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ กันยังมีให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับบ้านอูบนะครับอยู่ข้างเนี่ยคันแท้เนาะครับนะ ขึ้นซบลบอยู่นะครับหลายนะครับพี่น้องครับ ใส่กบใส่เขียดนะครับบ้านผมหมกนะครับดับกลิ่นคาวนะครับรสชาติดีนะครับหอมนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ ว่านอูบนะครับ ให้เบิ้งดอกนิดนึงครับอันนี้ดอกมันค่อนข้างจะเหี่ยวแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับกับ พี่น้องคงจะมีความสุขกับคลิปเนาะครับเนาะผมพาพี่น้องมาย้อนอดีตไปน้ำกันนะครับคนสมัยเก่า นะครับปัจจุบันสมัยใหม่แล้วนะครับของต่างๆ ที่อยู่ในธรรมชาติหีดเก่าของหลังที่เขาเคยมีบางเทีย เขาบ่เรามันก็ลืมครับพี่น้องครับมันก็อาจจะมีปัญหา หลายอย่างหลายแนวนะครับไปตามธรรมชาติของมันตามยุคตามสมัยนะครับ การเอามาเว้าความเก่าความหลังก็อาจจะให้เราได้นะครับ มาย้อนอดีตนำกันนะครับหวังว่าพี่น้องจะมีความสุขนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ พี่น้องเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามนะครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ โชคดีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านมีความสุขทุกท่านร่ำร่ำรวยเงินแสนล้านทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ